ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตใหม่ให้กับเรา ให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราจะชนะแน่นอนเราจะได้รับชีวิตที่ดียอดเยี่ยมขอบคุณพระเจ้าให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น มัทธิวบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเก้า หรือใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมาก และปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้น มัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ โยบบทที่หนึ่งข้อที่สิบ พระองค์ไม่ได้ทรงกั้นรั้วรอบตัวเขา ครอบครัวของเขา และทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือ พระองค์ได้ทรงอวยพรงานที่มือเขาทำ และฝูงปศุสัตว์ของเขาได้ทวีขึ้นในแผ่นดิน โยบบทที่สามข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบหก เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้า และสิ่งที่ข้าครั่นคร้ามก็ตกแก่ข้า ข้าไม่สบายใจเลย และข้าไม่สงบ ข้าไม่ได้หยุดพัก แต่ความวุ่นวายได้มาหา ยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ด เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป กาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบสี่ พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง เพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบห้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ ครับ
ค่ะขอบคุณมากนี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเราไม่กลัวนะคะที่เราไม่กลัวเพราะว่าเราอยู่ในพระคริสต์ถ้าเราอยู่นอกพระคริสต์อะไรก็น่ากลัวไปหมดแต่ใครก็แล้วแต่ที่บังเกิดใหม่เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปนี่แน่จะกลายเป็นสิ่งใหม่แม้ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวเราก็ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ปกป้องเราอยู่ดูแลเราอยู่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆนะคะให้เรามั่นใจในการที่เราเป็นลูกของพระเจ้านั่นเองให้เรามั่นใจในการที่เรามีชีวิตใหม่ชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีพระเจ้าชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีฤทธิเดชชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีการปกป้องชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่เราประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมเราไม่มีบาปเราได้สิทธิพิเศษเมื่อเราบังเกิดใหม่เราเป็นลูกของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญกับหุบเขาเงามัจจุราชถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยู่กับเราก็ไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นมันได้ปัญหาทุกปัญหามันจะอยู่กับเราไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บมันจะอยู่กับเราไม่ได้ป่วยได้หายได้ขอให้เรามีความเชื่อนะคะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าจะประทานฤทธิเดชให้กับท่านพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะเยียวยารักษาพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าไม่อนุญาตให้ผู้ทำลายมาทำลายเราได้ขอให้เรามีความเชื่อขอให้เรามั่นใจในการที่เรามีพระเยซูคริสต์อยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์เราจะปลอดภัยแน่นอนนี่คือชีวิตใหม่ของพวกเรานะคะถ้าเราบังเกิดใหม่ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้านั่นเอง เราจะรับสิทธิ์นี้ทันทีเราจะรับการปกป้องเราจะรับการรักษาเราจะได้รับอาหารที่พิเศษนะคะที่พระเจ้าจะเตรียมไว้สำหรับลูกพระพรพิเศษฤทธิเดชพิเศษการเจิมพิเศษพระคุณที่ไหลอยู่ตลอดเวลา สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าชีวิตใหม่เนี่ยมันเป็นชีวิตนิรันดร์มันมีชีวิตที่ทั้งในโลกนี้แล้วก็เมื่อเราจากโลกนี้ไป เราก็ได้รับพระพรเต็มล้นเราก็มีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง เราเป็นผู้ได้รับชัยชนะเหนือศัตรูเสมอ เมื่อเราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าอย่ากลัวเมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเผชิญกับมารร้ายเผชิญกับสิ่งชั่วร้ายอย่ากลัวขออย่างเดียวคืออย่ากลัวขอให้เรามีความเชื่อเราจะได้รับสิทธิพิเศษ เราจะมีชัยเหลือล้นเราจะชนะเมื่อเราถูกรบกวนมารซาตานอาจจะข่มขู่เรารบกวนสุขภาพของเรารบกวนเศรษฐกิจของเรารบกวนความสัมพันธ์ของเรานะคะในครอบครัวในลูกของเราในสามีในภรรยาหรือแม้กระทั่งในพี่น้องในคริสตจักรแน่นอนมนุษย์อยู่ด้วยกันมันก็มีบ้างนะคะเหมือนลิ้นกับฟันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเราแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าแนะนำสิ่งที่พระเจ้าสอนเราในการใช้ชีวิตนะคนที่บังเกิดใหม่เขาจะดำเนินชีวิตเชื่อฟังและทำตามพระคำ ถ้าเราทำบาปเราก็กลับใจใหม่ ก็สารภาพแล้วก็กลับใจใหม่ พระคุณของพระเจ้าจะทำงานต่อไป ถ้าเราเย่อหยิ่งเราก็ถ่อมใจ ถ้าเรามีผีมารบกวนเราก็ขับออก นะคะถ้าเรามีปัญหาเราก็ขับออก เราก็ยืนหยัดเชื่อฟังพระคำทำตามพระคำเราก็ได้ชัยชนะแล้วยิ่งเราไม่ได้ทำบาปเนี่ยนะคะแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเราชนะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มารซาตานทำอะไรเราไม่ได้เราอย่ากลัวขอเพียงอย่ากลัวขอเพียงอย่าตระหนกตกใจ นะยึดพระเจ้าไว้เชื่อมั่นในพระเยซูไว้ถ้าเราอยู่ในพระองค์เรากำลังรักษาชัยชนะเรากำลังรักษาสิทธิ์ที่เราจะชนะเหนือศัตรูมารซาตานจะเพ่นนะคะเราก็ชนะแล้วชนะอีกเราจะทะลุทะลวงเหนือทุกอุปสรรคเหนือทุกปัญหาได้ความเชื่อของเราการที่เรามีชีวิตใหม่การที่เราเป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี พระเจ้าจะเปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ เอเมน พระเจ้าจะช่วยเหลือเราช่วยแล้วช่วยอีกพระเจ้าจะใช้คำนี้ชนะแล้วชนะอีก ทำไมล่ะคะก็เพราะว่าเราจะเผชิญกับปัญหาไงคะ เราจะเผชิญกับผีร้ายวิญญาณชั่วนะคะเราต้องท่องไว้เสมอ ว่าเราอยู่ฝ่ายชนะ เราแพ้ไม่ได้ขอเพียงแต่ให้เราอย่ากลัว อย่ายอมแพ้ง่ายๆเราต้องปั้มสู้ต่อสู้ ปั้มสู้โดยความเชื่อนะคะใช้ความเชื่อเชื่อพระคำแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเราจะเป็นผู้ชนะสิบทิศฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในมัทธิวบทที่สิบสองข้อยี่สิบเก้านะคะทั้งเราบังเกิดใหม่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะมีก็คือเราต้องผูกมัดผู้มีกำลังทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราต้องรู้ว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารเราจะผูกมัดเราจะทำสงครามเราจะทำลายกิจการของมันเมื่อเราเผชิญอยู่พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราเผชิญลำพังพระเจ้าจะอยู่กับเรา และพี่น้องในโบสถ์ก็จะอธิษฐานเพื่อเรา เมื่อเราเผชิญอะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเราจะได้รับการปลดปล่อย เราต้องใช้สิทธิ์นะคะ ทั้งอธิษฐานคนเดียวทั้งอธิษฐานเป็นกลุ่มทั้งอธิษฐานทั้งคริสตจักร ขับไล่อิทธิพลชั่วร้ายออกไป จากชีวิตของท่านจากครอบครัวที่เรากำลังเผชิญกับสิ่งร้ายๆที่เราเผชิญกับการโจมตีของมารซาตานที่เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพเรื่องธุรกิจการงานการเงินการเมืองหรือประเทศของเราในเมืองของเราชุมชนของเราว่าสิ่งชั่วร้ายอะไรกำลังเกิดขึ้นพระเจ้าบอกให้เราผูกมัด และทำลายกิจการกิจกรรมของมารซาตานเพราะเราไม่กลัวเพราะเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเราไงคะพระเจ้าสั่งให้เราผูกมัดเราก็ต้องผูกมัดพระเจ้าสั่งให้เราขับเราก็ต้องขับเราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีชีวิตใหม่เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราเป็นลูกเรามีการเจิมในการเป็นลูกลูกของพระเจ้ามีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ลูกของพระเจ้าอย่ากลัวไม่ต้องกลัวเจออะไรก็ได้แต่อย่ากลัว ขออย่างเดียวอย่ากลัวเลยอย่ากลัวแล้วก็อย่ากลัวอย่ากลัวแล้วก็อย่าคลามกลัว ในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้านะคะ แล้วก็พระเจ้าสัญญาในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่ห้า ศัตรูของเราก็คือมารซาตานที่มาโจมตีเราต่อสู้กับเราส่งโน่นนี่มาให้กับเรามันจะล้มลงต่อหน้าเราพระเจ้าสัญญากับคริสเตียนพระเจ้าสัญญากับผู้เชื่อให้เราไปยึดมั่นในพระสัญญายืนหยัดยืนยันเราจะได้รับชัยชนะแน่นอนนะฮะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะพ่ายแพ้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลวเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะถูกกระทำถูกทำลายหรืออยู่ในคำสาปแช่งเราเกิดมาเพื่อที่จะชนะและประสบความสำเร็จ ถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะถ้าเรานะคะมีชีวิตใหม่บังเกิดใหม่เราเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆให้เราใช้สิทธิ์เพราะว่าสิทธิ์นั้นต้องใช้ถ้าไม่ใช้นะคะก็ไม่ได้สิทธิ์พระเจ้าบอกให้เราขับผีได้เราต้องขับพระเจ้าบอกให้เราวางมือรักษาโรคได้เราก็ต้องวางพระเจ้าบอกให้เราเชื่อถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราก็ต้องเชื่อเมื่อเราเผชิญกับปัญหาเมื่อเราต่อสู้เราชนะการเจิมจะมาฤทธิเดชจะมาเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเราก็จะมีประสบการณ์กับฤทธิเดชไงคะเราก็จะไม่กลัว เมื่อเราเจอปัญหาเยอะเราก็ไม่กลัวเพราะเรารู้ว่าต่อสู้เมื่อไหร่ชนะเมื่อนั้น โยบบทที่หนึ่งข้อที่สิบให้โยเซฟอ่านนะคะ โยบบทที่หนึ่งข้อที่สิบค่ะ
ครับโยบบทที่หนึ่งข้อที่สิบพระองค์ไม่ได้ทรงกั้นรั้วรอบตัวเขา ครอบครัวของเขา และทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือ พระองค์ได้ทรงอวยพรงานที่มือเขาทำ และฝูงปศุสัตว์ของเขาได้ทวีขึ้นในแผ่นดิน ครับ
ค่ะขอบคุณมากโยบอาศัยอยู่ภายใต้การปกป้องฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรซาตานก็แตะต้องเราไม่ได้ซาตานจะทำลายเราไม่ได้เพราะพระเจ้าจะเป็นผู้พิทักษ์รักษาเขาไว้เราไปต่อสู้กับผีด้วยลำพังไม่ได้หรอกเราต้องอาศัยพระเจ้า เราต้องมาอยู่ภายใต้การปกป้องของพระเจ้าเราต้องมาอยู่ภายใต้การดูแลของพระเจ้านะมารซาตานมันไม่กลัวเราแต่มันกลัวพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราพึ่งพระเจ้าให้เราที่จะอธิษฐานแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าปกป้องเราคุ้มครองเรารักษาเราเราจะได้รับสิทธินั้นเราต้องอธิษฐานขอด้วยความเชื่อเราต้องอาศัยอยู่ในการปกป้องของพระเจ้าเราจะเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในพระเจ้าอย่ากลัว เรามีที่ซ่อนเรามีที่กำบังที่เข้มแข็งเรามีที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าเราจะเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าของเราขอบคุณพระเจ้านะคะ โยบมีกำแพงแห่งการปกป้องพี่น้องก็เช็คดูว่าเรามีพระเจ้าปกป้องเราไหมพระเจ้าจะเป็นกำแพงล้อมรอบชีวิตของเราไว้โดยความเชื่อของเรานี่แหละ โดยที่เราเชื่อฟังพระเจ้าโดยที่เราอธิษฐานโดยที่เรามีความเชื่อและก็ต่อสู้กับความกลัวต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาด้วยความเชื่อความเชื่อในพระเจ้าเป็นโล่เป็นกำบังล้อมรอบเรานะคะ ให้เราระมัดระวังที่เราจะไม่กลัว เราจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารต่อสู้กับปัญหาโดยความเชื่อเราทำทุกอย่างโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราแม้ว่าเราจะเจอปัญหาพระเจ้าก็จะมีวิธีนำเราออกหรือพระเจ้าก็จะเอาปัญหาออกหรือพระเจ้าก็มีวิธีช่วยกู้คนที่รักพระองค์เสมอสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นความกลัวเท่านั้นที่ทำลายความเชื่อของเราได้ โยบบทที่สามข้อยี่สิบห้าให้คุณโยเซฟอ่านอีกครั้งนะคะ
ครับ โยบบทที่สามข้อที่ยี่สิบห้า เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้า และสิ่งที่ข้าครั่นคร้ามก็ตกแก่ข้า ครับ
นี่ไงอย่ากลัวเด็ดขาดความกลัวเท่านั้นที่ทำลายความเชื่อของเรา ความกลัวเท่านั้นที่ทำลายกำแพงแห่งความเชื่อของเราได้ เราต้องพัฒนาความเชื่อให้เติบโตเราต้องเข้มแข็งให้ได้นะคะ เราจะชนะศัตรูแน่นอน ไม่ต้องกลัวถ้าเราเจออะไรก็แล้วแต่พระเจ้ากำลังฝึกเราทำสงครามไหมพระเจ้ากำลังฝึกให้เราต่อสู้ไหมพระเจ้ากำลังฝึกให้เราไม่กลัวหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป <laughs> พระเจ้าจะมีชั่วโมงบินให้กับเราเพื่อเราจะทำสิ่งใหม่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเรา ให้เราจงมีกำลังขึ้นในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบก็บอกเราเรื่องนี้เพราะเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นเพราะเรามีศัตรูนะคะเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยเลือดด้วยเนื้อหนังแต่เราต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณบางทีเมื่อเราไปรับใช้เราไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์เรากำลังต่อสู้กับฝ่ายวิญญาณก็คือผีมารซาตาน แต่อย่ากลัวเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะรักษาเราพระเจ้าจะดูแลเรา ขอเพียงเราไม่กลัวเพื่อพระเจ้าจะฝึกฝนเราในเรื่องความเชื่อเพื่อพระเจ้าจะฝึกเราในการเป็นทหารของพระคริสต์เพื่อพระเจ้าจะให้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่กับเรา เราจะรู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชเราจะรู้ว่าพระเจ้ารักเราไม่มีวันทอดทิ้งเรา อย่ากลัวพระเจ้าสั่งเราบอกว่าอย่ากลัวอย่าคลามกลัวเราก็ต้องตอบสนองพระเจ้าแล้วก็พูดกับผีมารซาตานว่าไม่กลัว ทำไมเราไม่กลัวเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าคือใครทำไมเราไม่กลัวเพราะเรารู้ว่าเราเป็นใครทำไมเราถึงไม่กลัวเพราะพระเจ้าสัญญา สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือต่อสู้สงครามใช้ความเชื่อพึ่งพาฤทธิเดชพึ่งพาพระเจ้าให้พระองค์เป็นกำบังที่เข้มแข็ง และเราก็ได้ฝึกฝนวิทยายุทธเราได้ฝึกใช้ความเชื่อฝึกใช้ฤทธิเดชฝึกใช้กำลังในฝ่ายวิญญาณและพระเจ้าจะให้เรามีประสบการณ์เชี่ยวชาญเติบโตเข้มแข็งเราจะกลายเป็นคนไม่กลัวอะไรเลย นะคะเราจะมีแต่ความกล้าเราจะมีแต่ความเข้มแข็งเราจะเติบโตเมื่อเราไม่กลัวเราก็จะชนะขาดลอยชนะเท่านั้นและถ้าเราจะเผชิญอะไรอีกพระเจ้าก็จะให้เรารู้ว่าพระเจ้าคือใครทุกครั้งที่เราพึ่งพาพระเจ้าเราจะไม่ผิดหวังไงคะ วันนี้หากเราเจออะไรอยู่เราหันหน้ามาพึ่งพาพระเจ้าเราหันมาพึ่งพาพระเจ้า นะคะการพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าจะโปรดปรานเราพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งเราพระองค์จะไม่ปล่อยเราให้ต่อสู้ลำพังพระเจ้าจะช่วยกู้คนของพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องเรานะคะอย่ากลัวเลยก็ขอให้เราที่จะเชื่อพึ่งพาพระเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจที่เรารักพระองค์เพราะบางทีเนี่ยถ้าเรารับใช้อยู่ดีๆเราไปเจอปัญหาเราเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้หลายคนกลัวจนไม่เดินต่อ กลัวจนหนีกลัวจนไม่รับใช้กลัวจนไม่มาโบสถ์นะคะ นั่นคือมารซาตานกำลังโยนปัญหามาเพื่อจะให้เรากลัวเพื่อเราจะไม่ไปต่อหรือเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเราก็เริ่มกลัวแล้วกลัวคนนี้เกลียดเรากลัวคนนี้คิดไม่ดีคิดลบกับเราไม่ต้องกลัวเราต้องแย่งเอาพระเจ้านะคะ และเราก็จะได้กลับสู่สภาพดีเมื่อเช้าเราฟังพระคำใช่ไหมการอภัยต้องอยู่กับลูกของพระเจ้าตลอดเวลาพอพระเจ้าอภัยให้กับเราเราต้องอภัยให้กับคนอื่นเราต้องอภัยซึ่งกันและกัน นี่คือความถ่อมใจนะคะถ้าเราเจอกับโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องกลัวพระเจ้ากำลังฝึกให้เราเข้มแข็งเป็นนักรบและพระเจ้าจะสร้างกำแพงแห่งการพิทักษ์รักษาให้กับเราแน่นอนพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะรักษานะพี่น้องที่เจ็บป่วยก็ไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะรักษาท่านแน่นอน นะคะพระเจ้าจะปกป้องปกคุมชีวิตของท่านปกคุมชีวิตของเราครอบครัวเราลูกหลานเหลนหลอนของเราธุรกิจการงานของเราอาชีพของเราการรับใช้ของเราให้เรามีความเชื่อเมื่อเราใช้สิทธิอำนาจในฝ่ายวิญญาณจะมีผล เราอธิษฐานเราสั่งมารได้เราปกครองผีได้เราขนาบขับไล่สิ่งที่ชั่วร้ายออกได้นี่คือสิทธิในการเป็นลูกในการบังเกิดใหม่พระเจ้าจึงสั่งให้เราไม่ฟังคำโกหกของมารซาตานแม้เรากำลังอยู่ในสงครามแม้ว่าเรากำลังอยู่ในปัญหาเราจะต้องยืนหยัดในความเชื่อของเรา ไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าสั่งเราอย่ากลัวเราก็ตอบสนองพระเจ้าครับค่ะไม่กลัวนะคะพระองค์เจ้าค่ะลูกไม่กลัวนะเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยเมื่อพระเจ้าสัญญาขนาดนี้เราจะอยู่กับเจ้าจนกว่าจะสิ้นยุคนี่คือพระคำของพระเจ้ากลัวเมื่อไหร่ความกลัวนั่นแหละจะทำลายความเชื่อทำลายกำแพงที่พระเจ้าจะล้อมรอบเราเนี่ยมารซาตานมันเสาะหาคนที่มีความกลัวแต่พระเจ้าเสาะแสวงหาคนที่มีความเชื่อจะทำอะไรเราต้องผูกมัดผีได้เลยเราจะใช้สิทธิอำนาจในฝ่ายวิญญาณแม้แต่เด็กเนี่ยเขาไม่รู้อิโนอิเนแต่เขามีความเชื่อว่าพระเจ้าใหญ่กว่าผีเขาก็สั่งผีได้ ผีก็จะถูกควบคุมโดยเด็กอธิษฐานใสๆนี่แหละผู้ใหญ่ที่มีความเชื่ออธิษฐานเป่าประกาศขับผีเลยเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราเจอปัญหาอะไรโทษผีไว้ก่อนสั่งให้ผีมันจะร้องไห้นะหรือไม่ร้องไห้ก็ไม่ต้องไปแคร์ยังไงยังไงมันก็เป็นตัวแสบที่คอยจ้องทำลายชีวิตของเราเราต้องขับผีไว้ก่อนแหละไม่ให้มันมาก่อกวนรบกวนหรือไม่ให้มันสร้างปัญหาเพิ่ม แล้วส่วนของเราก็คือการขับผีคือการที่เราไม่กลัวเรากำลังใช้สิทธิอำนาจการที่เราเชื่อและทำตามพระคำคือการที่เรากำลังไม่กลัวเรากำลังไว้วางใจพระเจ้าเรากำลังอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้าเรากำลังลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องนะคะพระเจ้ายิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรา นะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขออำลาคุณผู้ฟังแล้วเราจะมาต่อนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขนาบทุกผีทุกวิญญาณขนาบโรคภัยไข้เจ็บขนาบวิญญาณแห่งความกลัวขนาบวิญญาณพ่ายแพ้ขนาบวิญญาณท้อแท้ท้อถอยขนาบวิญญาณชั่วร้ายออกไปจากพวกเราเราสั่งสำทับสั่งแกจงถอยออกไปในนามพระเยซูแกอย่ามายุ่งเราขนาบทุกผีทุกวิญญาณออกไปเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูสำหรับพี่น้องที่เจ็บป่วยพระเจ้าจะรักษาเขาเราสั่งสำทับวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยจงออกไปวิญญาณทนทุกข์จงออกไปวิญญาณที่ทำลายสุขภาพทำลายจิตใจทำให้ทนทุกข์ทำให้เราทรมานฉันขนาบขับไล่วิญญาณทนทุกข์ออกไปทั้งหมดพี่น้องที่เจ็บป่วยรับการรักษาเนี่ยพี่น้องที่มีความกลัวพี่น้องที่เจออุปสรรคปัญหาเจอคำขู่ของมารวิญญาณชั่ววันนี้เราลื้อถอนและทำลายเราลื้อถอนและทำลายทุกแผนงานการรบกวนของมารซาตานไม่ว่าจะเป็นวิญญาณลักฆ่าทำลายวิญญาณความตายการตายก่อนเวลาวิญญาณล้มเหลววิญญาณชั่วที่พยายามที่จะก่อกวนรบกวนให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดวันนี้เราลื้อถอนและทำลายทุกแผนงานของซาตาน ในนามพระเยซูเราขับออกไปจากชีวิตของเราครอบครัวของเราพี่น้องของเราพี่น้องที่อยู่ในช่องทีมข่าวดีทุกคนเราสั่งทุกผีออกไปเราผูกมัดเราเวียงเราเลือต่อและทำลายทุกแผนงานของศัตรูให้มันสิ้นซากไปในนามพระเยซูฉันสั่งทำลายทุกแผนงานของซาตานที่มันแอบแฝงและซ่อนตัวอยู่ขับออกไปทั้งหมดขับโรคภัยไข้เจ็บออกไปขับทุกผีออกไปขับวิญญาณชั่วร้ายออกไปขับวิญญาณทำลายออกไปขับวิญญาณอุบัติเหตุออกไปขับผีโสโครกออกไปขับทุกความบาปออกไปทุกคำสาปแช่งหรือถอนและทำลาย ทุกแผนงานของซาตานชาการาบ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 าส่งไฟพระเจ้าเผาทุกกิจกรรมกิจการงานของมารซาตานให้มันสิ้นซากไปในนามพระเยซูคริสต์โกรามาชักอาปาปาราแกอย่ามายุ่งกับพี่น้องของฉันแกอย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันครอบครัวของฉันคริสตจักรที่พระเจ้าทรงรักโกรามาชักอาปาราบาราบา สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะที่มาจากพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนพระเจ้าอวยพรพระเจ้าเสริมกำลังคนค่ะ
อาเมนพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้าปกป้องพระเจ้ารักษาพระเจ้าสถิตใจ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมน ฮาเลลูยา พระเจ้าอวยพรค่ะ นะครับทุกท่านทุกเบย
เจ้าอวยพร
อาเมนอาเมนพี่น้องทุกท่านนะครับได้พรค่ะ
ครับผม